ยี้กับสายฝนชีช้าง เป็นตัวละครที่ออกมาเมื่อไหร่ก็น่าสงสารนะคะสำหรับเนตรภรรยาของปรเมศในละครสายรักสายเลือดที่รับบทโดยเต๋าสโรชา เรื่องนี้ต้องขยี้พี่เต๋าซึ่งบอกว่าบทบาทนี้มีความยาก แต่ก็เป็นตัวละครได้ง่าย รวมทั้งความเป็นที่สุดและความรู้สึกที่มีต่อตัวละครนี้ค่ะ
จริง ๆ แล้วว่าเหมือนจะเล่นยาก เรื่องเนี้ยจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยมันเล่นยากมากเลย แต่ว่าง่ายกว่า ง่ายตรงที่ว่าไม่ต้องบิวอารมณ์อะไรมากห้าสี่สามสองเจอพี่อ่ำไปปุ๊บ อืมมาเลยอารมณ์มาเลย มันเหมือนเราพอกระโดดไปปุ๊บมันอยู่ในชีวิตนั้นจริง ๆ เลย แล้วก็เล่นไปตามตัวละครเนี้ยค่ะ อืม
เข้าฉากสิบร้องไห้ไปกี่ฉากคะ
สิบห้า
เป็นนางโศกจริงๆชีวิตชีได้ยิ้มไหมคะ
<laughs> นางโศกค่ะ ไม่ค่อยเลยเออจริง แต่พอนึกถึงชีวิตจริงอ่ะ มันก็น่าจะโศกอยู่เพราะว่า ถูกไปจับขังไว้ในห้องในบ้านเขาเลยนะ ที่สุดของสโลก็คงจะเป็นคุณอ่ำเนี่ยล่ะค่ะคุณปรเมศปราใจของเราเนี่ยที่บอกว่าง่ายเนี่ยเพราะว่าพี่อ่ำเขาเล่นสุดเล่นจริงมาก เล่นจนแบบโหอะไรอย่างเงี้ย
ชากหัวจริงๆเลยเหรอ
กระชากหัวกระชากแขนแขนหลุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วแบบตอนที่แบบรูปไลเขาเคลียร์คออะไรที่อารมณ์ของเขาอะจริงมากทำให้เราเล่นได้แบบเล่นสุดเหมือนกัน แล้วมันสนุกอะค่ะ เวลาที่ที่ที่นักแสดงที่แสดงด้วยกันแล้วเล่นแบบเนี้ยพอแบบเตลิดเปิดเปิงก็เตลิดไปกันใหญ่
แล้วตัวจริงเขาเป็นคนแบบตลก
ก็ตลกห้าสี่สามสองเขาก็เป็น character แต่พอ cut ปุ๊บก็คือตลกหัวเราะเขาทั้งวันกันไม่หยุด
รู้สึกยังไงกับตัวละครเนตรบ้างคะ
ถ้าเป็นเราเป็นเห็นแล้วเป็นเนตรอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราก็สงสารชีนะอะไรเงี้ยอยากให้คนดูอ่ะดูแล้วรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นเนตรฉันจะทำยังไงอ่ะจริงๆมันมีทางเลือกอีกเยอะเนาะแต่เนตรทำไมไม่เลือกตอนที่อ่านก็แบบทำไมเนตรไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้โมโหมากแต่ทำไมเขาต้องทนอะไรขนาดนี้แต่แบบอ่าเหตุผลมันก็โอเคอยู่เข้าใจได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะพอมาคุยกันจริงๆแล้วอะค่ะก็ชีวิตจริงน่ะหนักกว่านี้ก็มีเนาะอาจจะเป็นตัวละครเล็กๆที่เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เป็นแม่ที่ต้องทนกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่ะ
เจอการแสดงแบบพี่อ่ำเข้าไปอย่าว่าแต่สายดราม่าอย่างพี่เต๋าเลยค่ะ คนดูก็ขนลุกค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง